ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ ภาพทั้งหมดสร้างจาก เอ ไอ ใช้เป็นภาพประกอบเพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องราวนิยายสั้นของมิรินจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าปลายฝนต้นหนาว หมอกขาวๆจางๆ คลี่คลุมทุ่งนาโล่ง สายลมเย็นพัดแผ่วๆ พัดใบตาลสวบ สวบ ลานหน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูง มีไหดินเรียงราย ข้าวตากแห้งบนเสื่อสาน กลิ่นข้าวใหม่หอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก แสงแดดยามเจ็ดโมงส่องตลอดต้นไม้ เงาไม้โยกเบาๆบนพื้นดินชื้น เสียงนกเอี้ยงร้องไกลๆ ที่นี่คือหนองแฝกใต้ หมู่บ้านที่ดูเหมือนกาลเวลาหยุดเดิน คุณนายวาสนา หญิงม่ายผิวขาว สะอาดใส่เสื้อแพรแผนกระบอก กับผ้าถุงสีฟ้าหม่น เดินช้าๆไปตามทางดินแดงข้างลำคลอง ในมือถือพัดสีหวานที่มีลวดลายดอกพุดซ้อนอย่างวิจิตร เธอพูดจาเรียบร้อย สุภาพเสมอ แต่ไม่ค่อยคุยกับใคร วันๆเดินดูราวผ้าถุงหน้าบ้านคนนู้นทีคนนี้ที มองแล้วก็พยักหน้าเล็กน้อย ราวกับกำลังประเมินงานศิลปะชิ้นดี ชาวบ้านที่พบเห็น พากันกระซิบ คุณนายอ่ะไม่เคยยิ้มเลยเนาะ แต่เห็นผ้าทอก็ยิ้มมุมปากทันที คุณนายยืนคิดถึงอดีต เสียงรถลากผ่าน เสียงน้ำในคลอง เสียงทอผ้าจากในบ้านไม้ เมื่อครั้งคุณนายวาสนายังเด็ก คุณนายวาสนาอาศัยอยู่ในบ้านเรือนไทยสองชั้น ริมน้ำ ย่านบางกระบือ แม่ของเธอเป็นช่างทอผ้าที่ฝีมือปาณีตที่สุดในย่านนั้น วันทั้งวัน แม่เอาแต่นั่งอยู่หน้ากี่ทอผ้า ลายซับซ้อนจนลายตา กลิ่นได้ย้อมคาม กลิ่นน้ำคามสดๆ จากหม้อน้ำใบใหญ่ ลอยฟุ้งอยู่ทั่วบ้าน เธอมักจะจับผ้าที่แม่พับเอาไว้ แต่ยังไม่ทันได้แตะ แม่ก็พูดเสียงเหนื่อยล้า อย่าเล่นผืนนั้น เขาสั่งเอาไว้ แม่ต้องขายก่อนนะลูก ทั้งชีวิตของเธอไม่เคยได้ใส่ผ้าถุงที่แม่ทอกับมือเลย แม้แม่จะเสียไปแล้ว พร้อมกับหนี้สินและผ้าทอผืนสุดท้าย ก็ยังต้องขายทิ้ง ตัดมาบ่ายวันหนึ่ง เดือนลูกสาวยายคำ ทอผ้าลายขิดสีม่วง อันแสนงดงามเสร็จใหม่ๆ เธอนำไปตากไว้หลังบ้านด้วยความภาคภูมิใจ แต่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผืนผ้ากลับหายไป ไม่เหลือแม้จะเศษด้ายตกพื้น เดือนตกใจรีบวิ่งไปหาแม่ แม่ แม่จ๋า ผ้าที่ข้าทออะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะแม่ ยายคำหันไปมองและตอบแบบใจเย็น ลมมันคงพัดไปละลูกเอ้ย ไม่ใช่แค่เดือน ผ้าทองของแม่แจ่ม ยายบัว ป้าทอง ที่ทยอยหายไปทีละผืน ทุกผืนล้วนเป็นลายโบราณ สีสันสดใส และทอด้วยมือทั้งผืน เหมือนคนที่ขโมยไป ย่อมรู้คุณค่าของมัน ในคืนวันหนึ่ง เสียงแมลงกลางคืนดังสนั่น ตะเกียงแขวนไว้แกว่งเบาๆ เสียงเท้าเดินบนผืนไม้ ก้องหลานผู้ใหญ่บ้านได้เดินเล่นผ่านบ้านของคุณนาย ช่วงหัวค่ำ เขาเห็นแสงตะเกียงบนชั้นบน ลอดลงมาจากเงาม่านบางๆ สะท้อนผืนผ้าหลากสี แขวนเป็นระเบียบเหมือนแกลเลอรี่ ผ้าลายข้าวหลามตัดของแม่แจ่ม ลายพิกุลของเดือน ลายหางไหลที่ยายบัวทอเฉพาะวันครบรอบแต่งงานกับสามี ทุกผืนอยู่ในบ้านของคุณนาย และเช้าวันถัดมา ชาวบ้านมุ่งไปที่วัด ฝนเริ่มตั้งเค้ามาแล้ว ทุกคนมารวมตัวเพราะรู้กันว่าใครคือผู้เอาผ้าไป โดยที่ก้องเห็นทุกอย่าง จากเมื่อคืนเลยนำไปบอกลุงผู้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เดือนพูดขึ้นกลางวงว่า ฉันไม่โกรธหรอกนะ ถ้าท่านชอบผ้าถุงทอจริงๆ ฉันจะยกให้ยังได้เลย แต่อย่าหลบอย่าหนีอย่าขโมยแบบนี้สิ มันเจ็บปวดนะกับคนที่ทอผ้าน่ะ คนทั้งวงประชุมเงียบกริบ คุณนายลุกขึ้นก้มศีรษะ น้ำตาเอ่อที่หางตา คุณนายวาสนาพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่แน่วแน่ อีฉันเอาไปจริงๆ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เตือนให้ดิฉันคิดถึงแม่ ผ้าทอมือทุกผืนที่ทอ เหมือนฉันได้อยู่ใกล้แม่ ฉันขอโทษ ขอไถ่ด้วยการสร้างตลาดผ้าทอในหมู่บ้านนี้ และฉันจะนำผ้าไปแนะนำกับสมาคมผ้าในพระนคร ให้ทุกคนได้รู้ว่าหนองแฝกใต้คือแหล่งผ้าทอฝีมือที่ดีที่สุดในแผ่นดินนี้ ทุกคนฟังเรื่องราวของคุณนาย ก็พากันสงสารและเห็นใจ หลายวันผ่านมา เสียงกี่ไม้ เสียงหัวเราะของชาวบ้าน และเด็กก็ดังทั่วหมู่บ้าน บรรยากาศในหมู่บ้านดูคึกคืนและอบอุ่น คุณนายวาสนาเริ่มต้นการฝึกทอผ้ากับเดือน มือที่เคยถือพัดถูกเปลี่ยนเป็นมือมาจับด้าย เธอขยับไม้ฟืมด้วยมือสั่นๆ พลาดบ้างเบี้ยวบ้าง แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ ยายบัวนั่งมองอยู่ไม่ไกลนัก สอนวิธีโยกกี่ แม่แจ่มช่วยเรื่องการไล่สี เดือนหัวเราะก่อนจะพูดว่า <laughs> มือคุณนายเป็นคุณหนูนักเลยนะคะ แต่ใจสู้มากๆเลย กว่าใครจะมาทำแบบนี้ได้อะมันช่างยากนักนะเจ้าคะ คุณนายยิ้มทั้งน้ำตา นี่คือผืนแรกในชีวิตที่แม่ไม่ต้องทอให้ข้าอีกแล้ว หลายเดือนต่อมา คุณนายวาสนานำผ้าทอจากหนองแฝกใต้ไปแนะนำกับสมาคมค้าผ้าที่พระนคร ด้วยคำพูดที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา และซึ้งกินใจ ไม่กี่เดือนตลาดผ้าทอ หมู่บ้านหนองแฝกใต้ก็ถือกำเนิดเกิดขึ้น นักเดินทางจากเมืองหลวง เริ่มพากันแวะเวียนมาจับจ่ายซื้อผ้าที่นี่ และมาท่องเที่ยวในวิถีชนบท เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มพากันหัดทอผ้า ชาวบ้านภูมิใจในผืนผ้าของตนเองอีกครั้ง บางครั้งนะคะ คนที่เราคิดว่าเป็นผู้ร้าย ก็อาจจะเป็นแค่คนที่เคยขาดบางอย่างมาก่อน และผ้าทอผืนหนึ่งอาจไม่ได้แค่ห่มกาย แต่อาจห่มใจใครบางคน และเย็บความสัมพันธ์ที่แตกแยกให้กลับมาคืนเหมือนเดิมได้อีกครั้ง จบแล้วนะคะ กับคุณนายกับผ้าทอลึกลับ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกมิลินได้ แล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินอ้ออพรุ่งนี้เป็นนิยายดวงตัวเลข เลข สามสิบหก ถึง สี่สิบ นะคะ ใครที่รออยู่ติดตามเวลา สิบแปดนาฬิกาคลิปเต็มนะคะ แล้วพบกันค่ะกับมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ บ๊ายบาย